ลองมาคุยกับ ชิตันลองมาคุยกับอิกัวน่าสิลองถามดิว่าไปไหนมาเผื่อเขาจะตอบ
เป็นลอกข่าวมา
ไปไหนมาชี้ลองคุยดิ ไปไหนมาทำไมอิกัวน่าเพิ่งมา
ไหมอะ แม่ไม่คุยอะ แม่จะให้หนูกลายเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับมันแล้วเหรอ
ใช่แล้วเขาเป็นเพื่อนหนูหนูเป็นคนเห็นคนแรก หนูเป็นคนเห็นตอนที่เขามาเล่น มาคุยสิ
มันบอก
เฮ้ยว่าไง อร่อยไหม อร่อยไหม
หาเรื่องอีกัวน่าเนี่ยแม่
ว่าไงครับ มองหน้าทำไม <laughs> เขาแหงนหน้ามอง รู้เรื่องเหรอ ฟังรู้เรื่องเหรอฮะ เรียกตั้งนานเพิ่งมา ไปนอนขี้เกียจที่ไหนมาอยู่ มัวแต่นอนอยู่นั่นแหละ ไม่ยืนเรียกตั้งนานละเพิ่งโผล่มา
มันมาอยู่ตั้งนานเลย
ไม่เพิ่งออกมาด
ทำไมเราไม่เอากลู้องมาติด
อีกัวน่ามานี่เลยมานี่เลยอีกัวน่ามานี่เลย
เนี่ยถ้าเราเอากล้องมาติดไว้ตรงเนี้ย
เจ้าเพื่อนยอกนั่นน่ะมาแล้ว
เวลามันร่วงลง
อิกัวน่าครับ ไปบอกคุณยายพายุมาดูปะ ไปเร็วๆไปตามแป๊บนึงชิตัน เพราะว่า3 วันเขาจะออกมาทีหนึ่ง 3-4 วันบางทีอาทิตย์หนึ่งนุ่น ไม่ได้
ลองค่ะ
อีกัวน่า อร่อยไหม เอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆหน่อยนี่ อร่อยใหญ่เลย งับงับ ไม่มีผลไม้ให้กินเลยวันเนี้ย ไม่รู้จะให้กินอะไร งับงับ เมื่อหลังไปตลาดซื้อองุ่นมาให้กินเนี่ย
บอกแล้ว
งับงับ งับงับ โหย
เชี่ยตัวนี้
กำลังกินยอดผักบุ้ง รู้จักเลือกกินยอดที่สวยอยู่นะ เด็ดผักบุ้งมาฝากหน่อยสิ เด็ดผักบุ้งมาฝากหน่อยสิ อีกัวน่าอีกัวน่าครับ เด็ดผักบุ้งมาฝากหน่อย ผักบุ้ง มองไปมีแต่น้ำ ว้าว อุ๊ยวันนี้ทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ย อีกัวน่า อีกัวน่า เอ้ย เฮ้ย หันหน้ามองหน่อย หันหน้ามาหน่อย สังเกตดูตรงปากเขา งับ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  มองหน้า <laughs> ให้เขาหันหน้ามอง เขาก็มองจริงๆ อีกัวน่าแหงนหน้ามองกันอีกเร็ว อีกัวน่า ทำไมเจ้าน่ารักจังเลย มาเลย มานี่ ขอมือหน่อย ขอมือเธอหน่อย เร็วๆ อีกัวน่าครับ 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 อีกัวน่า อีกัวน่า ตั้งใจกินเฮ้ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ ไม่กลัวละ บ๊ายบาย
มันมียางเสื้อผ้า
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ตั้งใจฟังด้วย แค่นี้แหละ จบคลิปแล้วนะ